สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 4 กับ 7 เราจับ 3 กับ 4 ให้เนาะถ้า 0 ก็ 0 0 0 2 0 4 0 6 0 7 0 8 เนาะ 40 41 43 46 47 49 30 31 อันนี้มี 33 เด้อ 34 35 37 นะคะ 39 เนาะ 6 4 7 2 7 0 4 7 1 3 7 5 4 7 3 ก็ได้เด้อ 370 จับหันเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่นะนี่ ต่อไปสามัคคีวี 4 กับ 7 6 กับ 9 60 62 64 67 69 90 91 92 93 94 96 97 296 693 247 674 จับคู่ก็ 4774 4664 6996 9779 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ปกตินี่ลาว VIP เฉพาะกิจมันจะมาแนวทางเดียวกันเนาะ สามัคคีกับสามัคคี V มาแนวทางเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อันนี้จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ลุ้นด้วยกันในสองแนวทางนี้นะ โชคดีทุกคนค่ะ อาจจะสลับกัน สวัสดีค่ะ